เนี่ยเห็นไหมมันจะมีบันทึกตอนนี้อัดอยู่อ่ะพี่ดอทถ่ายได้เลย ซูมเข้าซูมออกงี้ลูก
ยืนคู่กันนี่ถ่ายไม่ได้รวมมันไม่ติด
กดนี้ ซูมเข้าซูมออก
หนูจะนั่งนั่งก็ได้เอา
เนี่ยซูมเข้างี้
ได้ตาดำเนอะเป็นภูมิแพ้เหรอ
เอา
วันนิ้วนี่
น้ำปลา
ถ่ายรวมก่อนถ่ายรวมมาแล้วถ่ายรวม
ไม่เมื่อคืนนอนดึกด้วย5 ทุ่ม เออมันมารอเจ๊
เอ๊ะสมัยนี้มีแต่ตากล้องไม่มีใครอยากถ่ายเลยเนี่ย
มาเนี่ยให้น้องนั่ง
ตากล้อง เดี๋ยวจัดการให้หน่อย
เนี่ยมายืนฝั่งนี้ก็ได้ไม่มีภาพอ่ะ
เดี๋ยวจะเข้าไปแล้วตากล้อง
เอามาบอล แต่กล้องไม่มี คนละมุมเลยค่ะ
เอาฟางมาลูก
จัดไป
เอ้ย
เอาให้คึกคืนกันเลยเหรอ
เดี๋ยวกลางเลย
นั่งนั่งนั่ง
เดินช้าๆลูก
นั่ง5 นาที
ได้ไหม
นะ
เนี่ยไม่ยืนเงี้ยมันจะได้ balance กันดีไม่งั้นนะมอน ทีหลังต้องใช้ตาขาตั้งกล้องนะพี่เพชร
One two one one
วันวัน
one
วันวัน
1 2
เอาพี่ดอนอ่ะ ดอนมา
พี่ดอทกำลังหัด
น้องกำลังมันได้เด้
อ้าวเฮ้ย ได้ยังพี่ดอนไปนี่
เอานะ 1 2
สองแชะสองแชะ
เอาทีละมุมนะ
แต่เข้าใจ81แอคเนี่ย
วัน บน มาทางนี้มั่ง
ถ่ายคือตัวนี้ใช่ป่ะครับ
ทางนู้นมั่งข้างบนมั่ง
ถ่าย โอ้โห
อะไรลูก
ถ่ายคือตรงนี้ใช่ป่ะ
ใช่ถ้าถ่ายแล้วกดแล้วลูกนี่ถ่ายแล้ว
ก็ถ่าย
แต่ถ้าจะหยุดถ่ายกดอีกทีหนึ่ง
เก็บถ่ายมาเก็บเก็บ
มันจะเป็นสีเขียวนี่คือหยุดแล้ว
พี่ดอนแล้วค่อยๆเลื่อนเลื่อนเร็วภาพมันจะ
พี่ดอทไปนั่งกับป้าป๋าเลย
นี่อลงกร อลงกร
พอแล้ว
อีกสองใบดิ
สองใบนะ
เออเช็คเผื่อไว้เผื่อเลือกนะ
มันมองไม่เห็นอะ กล้องมันเล็ก
เออมันรู้เข้าใจจอมันเล็กเข้าใจ
แหม
หนึ่งทางนี้ลูกเอา
สู้ๆลูกมองหน้ากล้อง
หนึ่ง
หนึ่งสอง เย่
หนึ่งอีกสองใบ
เย่
น่าจะได้
ค่ะ เดี๋ยว ถ่ายยัง
เด็กเด็ก เด็กเด็ก อ้าว
ได้ดิ
อ้าวเสียมด้วย